สวัสดีครับสบายดีเด้อพี่น้องสู่ผู้ทุกคนตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนอ่าด้านหลังของสนามบินสุวรรณภูมิเนาะนี่อยู่บนพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องเอ้ยบ่าวไก่จะมาเบิ่งเครื่องพาเบิ่งอ่าเครื่องบินเพิ่นขึ้นเนาะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยสุดยิ่งใหญ่อลังการสุดกว้างขวางเลยพี่น้องเอ้ยป๊าดนี่บนพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิหมดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดเบิ่งถนนหนทางของเพิ่นก็สุดยอดดีสุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวไก่สิมาเบิ่งเครื่องบินขึ้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นแบบอ่าสนามของวันเวเนาะวันเวของเพิ่นข้างในเพิ่นก็ เอาอีกลำหนึ่งพร้อมสิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ลำนึงพร้อมสิลงพี่น้องว้าว สุดยอดขนาดนี้พี่น้องเอ้ยไกลจะพามาเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือด้านหลังเนาะด้านหลังอ่าด้านหลังของเครื่องบินเนาะ ตอนเครื่องบินเพิ่นสิขึ้นแบบตอนเครื่องบินเพิ่นสิลงแต่ด้านหน้าบ่ไกลก็บ่เคยเข้าไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ สุดยอดเลยพี่น้องกว้างกว้างกว้างใหญ่ไพศาลอีหลีเนาะบ่ไกลสิมาซ้อมเบิ่งเครื่องบินขึ้นอยู่เนี่ยพี่น้องอะไปไปเบิ่งนำบ่ไกลเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยลำนั้นกำลังลงพี่น้องเอ้ย อีกสองเครื่องกำลังสิขึ้นพี่น้องลำมันลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้วพี่น้องว้านี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเข้ากรุงอีหลีเนาะพามาเบิ่งเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงเด้อพี่น้องเนาะอยู่บนสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องลานหลังเด้อพี่น้องเด้อนี่รันเวย์กันนี่เครื่องนั้นกำลังพร้อมสิขึ้นพี่น้องเอ้ย เครื่องนั้นกำลังพร้อมสิขึ้นเครื่องนั้นลงแล้วพี่น้องเอ้ย บนรันเวย์ของอ่าสิขึ้น อยู่บนการบินนกแอร์บ่พี่น้องเอ้ยใกล้กับบ่จักเนาะ นี่นี่นี่เครื่องนั้นกำลังเดินเดินเดินไปเนาะ กำลังเดินออกไปหนึ่งเครื่อง แต่สองอยู่พูนพี่น้องเอ้ย สองแล้วก็สามพี่น้องเอ้ย สามเครื่องพร้อมสิขึ้นลงอีกแล้วพี่น้องอ่ะ ลงยาอีกหนึ่งลงอีกแล้วป๊อเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงคือสิเป็น คือสิเบิดมือพี่น้องเอ้ยเป็นร้อยลำมันจะ ทางผู้ผู้ผู้พร้อมพร้อมพร้อมสิออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือบนบนอ่าด้านหลังของสนามบินสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลก็บ่ทันได้เคยมาเห็นจักเทื่อพี่น้องครั้งแรกของชีวิตคือกันที่สิได้มาเห็นอ่าสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้พี่น้องแต่ว่าข้างในอันข้างในนี่บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อข้างข้างนอกนี่สิเป็นเส้นทางรถได้พี่น้องเอ้ยข้างนอกสิเป็นอ่าถนนหนทางข้างนอกนี่พี่น้องเอ้ยข้างนอกสิเป็นถนนหนทางอยู่บนพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมินะพี่น้องเอ้ยนี่เนี่ยลงอีกแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ยลงอีกแล้วนี่เกียมสิขึ้นนี่อีกลำหนึ่งหนึ่งสองสามเกียมสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเกียมสิลงอ่ะลงแล้วพี่น้องอ่ะลงแล้วอ๋อเถอะได้แล้วเห็นอยู่เห็นน้ำมาไกลว่าพี่น้องนี่นี่ลงแล้วตัวน้อยๆพี่น้องบ่ไกลบ่ได้กล้าย่างไปอ่าถ่ายไกลๆเนาะพี่น้องเนาะถ่ายเบิ่งเนี่ยแค่แค่แค่มุมนี้พี่น้องว้าจะลงแล้วพี่น้องนี่อะไรก็พร้อมสิขึ้นนะพี่น้องสามหนึ่งสองสามสิเดินมาอีกขั้นหนึ่งลำหนึ่งพี่น้องอยู่พูดสิลงไว้แล้วพี่น้องเอ้ยปาโตอันนี้อยู่บนพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้องเนาะบ่ไกลแล้วมาทำงานเฮ็ดเวียกแถวนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี่มาให้พี่น้องได้เบิ่งนี่คือลานหลังของสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าลานวันเวของฝั่งทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อฝั่งทางขึ้นฝั่งทางขึ้นนี่ฝั่งทางลงก็อยู่ฝั่งพุ่นพี่น้องนี่ได้ลงลงแล้วลงแล้วลำหนึ่งอยู่พูนนี่เหรอลงแล้วพี่น้องนี่เพิ่นสิมีรั้วกั้นไว้คักแน่เด้อพี่น้องเด้อที่ว่าบ่ให้เฮาเข้าไปใกล้หรือว่าเฮาบ่ให้เข้าไปสนอยู่ในอยู่บนเขตของพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องนี่พร้อมสิขึ้นนะพี่น้องนี่เดี๋ยวไกลสิรอรอรอเบิ่งว่าเครื่องบินสิขึ้นนี่มันสิแล่นไกลปานใดจังสิขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งพร้อมก็บ่ไกลเนี่ยรอเบิ่งรับเบิ่งรับชมเนาะบ่ไกลต่อไปนี่แล่นออกมาได้คันหนึ่งอีกลำหนึ่งพร้อมสิขึ้นเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยคล้ายๆแบบคือรถโดยสารเนาะพี่น้องเนาะได้คิวได้คิวแล้วก็สิขึ้นได้คิวแล้วก็สิขึ้นคนเต็มแล้วก็ขึ้นหลายเวลาแล้วก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสิมีรถอ่าแล่นตรวจกาก่อนเนาะก่อนรถก่อนอ่าเครื่องบินสิขึ้นพี่น้องนี่จอดอ่ารอจอดรอสัญญาณหรือว่ารอสัญญาณเนาะก็สิขึ้นอีกสามลำอ่าตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพูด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 ทางพุ่นเออจอดรอสัญญาณก่อนเพื่อมันสิขึ้นพี่น้องเอ้ยบ่ไกลก็โอ้โหตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นเครื่องบินขึ้นจักเทื่อโอ้ลงมาอีกแล้วลำหนึ่งแต่ว่าไกลยืนนี่ลงมาแล้วสี่ลำเนาะสามสี่ลำพี่น้องแล้วบ่ไกลยืนอยู่นี่แหละบ่ไกลเห็นแล้วลงมาแล้วสามสี่ลำพี่น้องว้าตัวลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้วพุ่นเห็นบ่เห็นบ่พุ่น สิรอสัญญาณหยังสักอย่างเนาะเพื่อสิขึ้นเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ลำที่สี่สิขึ้นแล้วพี่น้อง ลำที่ห้าออกมาอีกแล้วพุ่นน่ะป๊อดโต นี่นี่ออกมาไล่ๆเรียกันเนี่ย เออเนาะ เดี๋ยวเล็กลอยฟ้าว่าเล็กลอยฟ้านี่ เออสุดยอดอลังการนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยไปแล้วเด้ลำนั้นสิขึ้นแล้วลำนั้นสิขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้ว กำลังสิเอี่ยววันเวเนาะสิเอี่ยววันเว กลับหัวเรือนะ คล้ายๆกับสิแล่นมาทางคุณเนาะจะขึ้นทางคุณนะ เออนี่นี่นี่ไม่นะ นี่นี่มันลำนี้มาฮอดนี่นะ นี่ลำนี้มาฮอดนี่นะพี่น้องลำนั้นก็มาแล้วลำนั้นลำมันลงเมื่อกี้นี่ลำนั้น ลำมันลงเมื่อกี้ลำมันก็สิออกมาอีก ลำมันก็ออกมาแล้วป้อหนึ่งสองสามสี่ นี่ที่สิขึ้นพร้อมกันได้นี่นี่นี่สิขึ้นแล้ววันนี้ เอาเด้อมันสิแลนมันสิแลนฟูดพี่น้อง นี่นี่นี่นะหน่วยหัวลำมาแล้วหน่วยหัวเรือมาแล้วพี่น้องเอ้ย แรกกันจะได้เห็นเครื่องบินขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แดดได้เด้อจังหน่อยเด้ออาจจะสอดสอดแสงจังหน่อย ป้าแต่มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับหัวเรือมาแล้วตรงนี้ สิขึ้นพร้อมกันอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ลำเนาะ ขึ้นพร้อมกันสี่ลำลำที่ห้ากำลังออกมา หาลงมาอีกแล้วลำหนึ่งหั่น แต่ว่าไกลยืนอยู่นี่นี่เห็นอยู่ลงประมาณสี่ห้าลำที่ห้าเลยได้นี่ โอ้เนาะมือหนึ่งก็จะเป็นร้อยเที่ยว ขึ้นนี่แน่มาแล้ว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 นี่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 มาแล้ว เพิ่มความไวแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่มความไวแล้ว นี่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  ไปแล้ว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 ดิ นี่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 แล้วแล้ว ฟูไปแล้วไปแล้วคุณไปแล้วไปแล้วคุณ น่าขึ้นแล้ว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  โอ้ลอยลอยแล้วที่ลอยนาลอยแล้ว โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วป้า ไปแล้วคุณ โอ้ คุณเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ใกล้ๆอยู่นะพี่น้อง เด้ขึ้นแล้วคุณคุณขึ้นแล้ว เออสุดยอดนี่จ้ะ ขึ้นไปแล้วลำหนึ่ง ในลำที่สองกำลังสิมาพี่น้อง ขึ้นไปแล้วลำหนึ่งลำที่สองหนึ่งสองสาม สี่สี่ลำ อันนี้การบินไทยอันนี้การบินไทย โอ้โห สุดยอดนี่เราเลย เอาแล้วมาดิ เออเด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอกมาเบิ่งเลย เออมากับน้องชายด้วยมื้อนี้ <laughs> พาน้องชายก็มาเบิ่งนำ <laughs> พาน้องชายมาเบิ่งเครื่องบินขึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ต่างคนต่างบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกัน กำลังกำลังสิตั้งลำเนาะกำลังสิตั้งลำ แต่ว่าไกลยับไปพูดอีกก็สิเห็นตอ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 นเครื่องบินลอยขึ้นเลยบัดนี้เดี๋ยวก็สิยับไปพุ่นอีกจักหน่อยให้เบิ่งลำนี่ก่อนบาดหนึงเห็นบ่พี่น้องเห็นนำบ่ไกลบ่มันสะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะเตรียมตัวสตาร์ทไปแล้ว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 นี่ไปแล้วลำหนึ่งพี่น้องไปแล้วลำหนึ่งนี่เพิ่ม speed นี่เพิ่ม speed แล้วพี่น้องได้เพิ่ม speed แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไปแล้วลำหนึ่งขึ้นลำที่สองกันพี่น้องเอ้ยนี่เออไปแล้วนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่อ่าตีนหนาลอยเลยพี่น้องตีนหนาลอยขึ้นก่อนไปแล้ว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 โอ้พูนไปแล้วพี่น้องขึ้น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 แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่นน่ะนะขึ้นแล้วพี่น้องเดี๋ยวว่าไกลภาพไปยับเบิ่งอีกทางๆนั่นเนาะจะเห็นตอนตอนตอนขึ้นตอนเหินฟ้าขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะไปไปยับไปเบิ่งทางบ่ไกลอยู่ด้านในพี่น้องเดี๋ยวยับมาอีกมุมหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้สิเห็นตอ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 นเครื่องบินขึ้นแบบชัดเจนเลยตอนนั้นไกลอยู่ใกล้โพดพี่น้องอ้าวตอนนี้มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนี่ป้อนี่พร้อมสิขึ้นอีกแล้วลำหนึ่งเนาะบอกจ้อยนี่มาแล้วมาแล้วอีกลำหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วฮู้แล่นมาแต่พุ่นพร้อมอู้ตอนจะขึ้นมันก็แล่นไวขนาดนี้พี่น้องป้าต้องมาแล้ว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 พี่น้องนี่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 คันนี้มาแล้วนี่นี่ขึ้นแล้วพี่น้องนี่โอ้โหนี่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 อู้โอ้สุดยอดเลยนะนี่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเออพร้อมสิล้อขึ้นอีกจักคันนี่สองสามคันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันพี่น้องเอ้ยป๊าดโถ่อู้ครั้งแรกขึ้นนอนไปเลยพี่น้องโอ้สุดยอดอลังการงานสร้างอีดีโอ้รอรอรอเบิ่งอีกสักสองสามคันเนาะนี่เครื่องนี้ก็พร้อมเครื่องนี้พร้อมจะไปเลยเครื่องนี้เบิ่งที่เครื่องบินอยู่ในพี่น้องหลายหลายเป็นร้อยเป็นร้อยกว่าลำร้อยสองร้อยรู้จักพี่น้องเป้าที่จะเป็นลายที่ล้อพี่น้องเอ้ยนี่คืออ่าสนามบินสุวรรณภูมินะพี่น้องด้านหลังเนาะมามาเบิ่งเครื่องบินขึ้นด้านหลังป๊าดกำลังกำลังมาอีกแล้วพี่น้องลงกับขึ้นนี่ซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเครื่องบินขึ้นเครื่องบินลงนี่ทอกันเลยฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนั้นลงฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนั้นลงฝั่งฝั่งนั้นลงมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ฝั่งนั้นลงมาพูดฝั่งนั้น ฝั่งนั้นลงนี่ มาอีกแล้วลำหนึ่งมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สปีดมาอีกแล้วลำหนึ่งสปีดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พามาเบิ่งเครื่องบินขึ้นนะพี่เนาะ บ้านนอกเข้ากรุงพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของชีวิตที่ได้เห็นเครื่องบินขึ้นใกล้ๆกระซับมิดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เออขึ้นมาแล้ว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  นี่นี่มาแล้วนี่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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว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 ไปแล้ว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  เออขึ้นแล้วนะหักขวาขึ้นแล้วไปขึ้นขึ้นไปของการบินไทยเนาะ การบินไทยขึ้นแล้วโอ้ สุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วพี่น้องป๊าด มึงเตี้ย คันนี้ขึ้นคันนี้ก็เดินต่อแถวกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ต่อแถวกันขึ้นเรื่อยๆหนึ่งยังยังสิรอขึ้นอยู่บ้าง หนึ่งนี่นี่นี่ไปแล้วนี่ นี่ไปแล้วลำหนึ่ง อยู่พูนี่ลำหนึ่งพี่น้องเอ้ยพูด สองสามสี่ห้าหก อู้วันหนึ่งเป็นร้อยเที่ยวนะพี่น้องเอ้ย ป้าตัวพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะไกลกันสิเอาเก็บภาพบรรยากาศ อ่าพามาเบิ่งตอนเครื่องบินขึ้นและตอนเครื่องบินลงอยู่บนสนามบินสุวรรณภูมิเนาะให้มาเบิ่งนำกันบ่ไกลก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องครั้งแรกของชีวิตที่กันที่ได้มาเห็น ใกล้ชิดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข้างในยังบ่ทันได้เข้าไปจักเทื่อจะเข้าไปอยู่พี่น้องนะจะได้ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่ไกลเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสบายดี